สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan มา พ้อกันมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ อากาศข้างนอกตอนนี้เป็นสีอัน <laughs> เทาๆอยู่เด้อล่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นอากาศเย็นเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นนะมีฝนตกอยู่หรอกค่ะแต่ว่าช่วงนี้มันยังอันบ่ลง มันก็เลยเป็นอัน พุดๆโผล่ๆแดดก็ คือนะออกแต่ว่าก้อนเมฆหนาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยยัง ยังอันส่องแสงออกบ่ได้เยอะว่างั้นเถอะปะมา อันเพื่อนๆก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาพ้อกันกับเอ้ย Tutaphafan ก็พามากินกาแฟค่ะ ดื่มกาแฟค่ะ กาแฟดำค่ะ <laughs> เว้ากันม่วนๆเนาะค่ะเนาะกาแฟดำ อ่ะ กาแฟดำมื้อใหม่วันใหม่นะมาเด้อจ้ามาค่ะมาหูบกาแฟนำกันค่ะ โอ้ยจะแม่นมีแฮงเด้อจ้ะเด้อ กาแฟหอมๆเนาะค่ะเนาะของวันเริ่มต้นวันใหม่แม่นบ่คะ อารมณ์ก็ เริ่มพัดมาละ ฝนเริ่มลงแล้วปล่อยๆแล้วข้างนอก เมื่อกี้เพิ่นอยากเป็นแจ้งๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็นึกว่าถ้าเพิ่นอันแดดออกจักหน่อยเอ้ยน่ะพาไปนั่งอัน อันเสื้อๆยอดหนาๆแล้วไปนั่งกินกาแฟอยู่นำสวนจักหน่อย สงสัยบ่ได้อันนะค่ะเว้นแต่ว่าเพิ่นน่ะอันหยุดเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อนึงมันก็ยังหึงอยู่เนาะค่ะเนาะมา อันนี้ก็อยู่นำเนือเฮือนก็เบิ่งบรรยากาศข้างนอก เบอร์ไม้เป็นสีเขียวเหลืองลมพัด ล่วงไปตามกาลเวลาเนาะค่ะเนาะ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนค่ะ บ้าเบิ่งอันลมแหงแล้วเบอร์ไม้ร่วง ปลิวไปตามสายลม ก็อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเราบ่ได้อัน คิดเยอะเนาะค่ะบางคนก็ช่วงวัยเวลาอัน วัยรุ่นคุณโสก็มันก็ถดถอยลงว่างั้นแต่ว่าก็มันแล้วแต่ความน่าคิดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทุกคนก็บ่มีอันทุกสิ่งทุกอย่างนำโลกนี้ก็บ่มีสิ่ง จีรังยั่งยืนนะคะ ไปตามกาลเวลาแม่นบ่ค่ะแต่ก็ดูแลตัวเองค่ะช่วงที่เราอยู่ก็ให้มีความสุข เอ็ดแบบใดเราจั่งน่ะมีความสุขแม่นบ่ค่ะ ทำแบบใดเราจั่งน่ะสบายใจ ทำแบบใดแล้วเราน่ะดำรงชีวิตการจัดสรรชีวิตของเรานี่นะ เนื้อมันเป็นแบบเหลอเนาะค่ะเนาะ นะเฮอมันเป็นไปตามที่ใจเราต้องการ ที่เราคิดไว้สมัยเรายังเป็นวัยรุ่นทำได้ไหมแม่นบ่ค่ะอันนี้ก็แฮ่งเว้าค่ะ ถ้าเราทำได้ไปถึงจุดที่เรายืนแล้วก็ ก็ถือว่าอันประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะสำหรับเอื้อยตุ๊กตาเนี่ย ก็คนเรามันก็คิด คนละอย่างเด้ค่ะ ร้อยพ่อพันแม่ก็ ทุกอย่างก็ต่างกันเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันค่ะแต่ว่า ดูแลอันดูแลตัวเองค่ะมีแต่คำว่าดูแลตัวเอง อัน ทำตัวเองให้มีความสุขเนาะค่ะเนาะจัดสรรชีวิตของเราว่างั้นเถอะปะ เพราะว่าถ้าเราบ่ทำก็จักน่ะเพิ่นมาทำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อยากมีความสุขก็ทำเองอยากมีความทุกข์ก็ทำเองเนาะค่ะเนาะ อยากมีเรื่องภาระรับผิดชอบเยอะก็ทำเองค่ะแม่นบ่ค่ะเอ้ยมานั่งคิดเบิ่ง อยากมีภาระรับผิดชอบน้อยเราก็ทำเองเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็ไปแบกไปหามแบกภาระทางครอบครัวเยอะไปก็ ทำให้ตัวเองมีปัญหาค่ะ ทำให้เพราะว่าความรับผิดชอบสูงเนาะค่ะเนาะ ทำให้ตัวเองมีปัญหาก็บ่มีความสุขเนาะค่ะเนาะหรือว่าบางทีก็แบกหามเยอะไปก็ทำให้ตัวเองมีความสุขก็บางคนก็เป็นเด้อค่ะก็แล้วแต่ แล้วแต่สภาพแวดล้อมเนาะค่ะเนาะแล้วแต่คนอัน ฐานของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ บางคนก็เรื่องนิดๆหน่อยๆเข้ามานำหัวใจก็ นำความคิดก็รู้สึกหงุดหงิดแม่นบ่คะ ก็ เป็นตามวิถีกรรมของอันแต่ละคนว่างั้นเถอะปะ อื้อหือ เบิ่งแม่ค่ะเว้าแต่เลยค่ะอันนี้เว้าไปเต็กค่ะคิดเหลียวเบิ่งอันข้างนอกเพิ่นเบอร์ไม้ร่วงตามสายอัน สายลมเนาะค่ะเนาะเบอร์ไม้ที่เพิ่นเพิ่นร่วงเพิ่นหมดอายุขัยเพิ่น ร่วงไปเป็นอันตามสายลมก็ มาเข้าสู่วิถีชีวิตคนเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันก็เป็นความจริงอยู่เด้อค่ะที่เอ่ยเว้านี่ ถ้ามาคิดเราบ่ต้องคิดลึกเนาะค่ะเนาะถ้าไปคิดลึกก็ยิ่ง หลายคนคิดลึกก็ยิ่ง คิดดิ่งเยอะลงไปก็ทำให้ตัวเองทุกข์เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าเราน่ะอยู่จุดเลยเราก็ ยืนอยู่จุดนั้นค่ะเอ้ยว่า ค่อยๆทุกอย่างก็มีปมเพื่อแก้เนาะค่ะเนาะปัญหามีไว้ให้แก้แม่นบ่ค่ะปัญหาก็คือปมเนาะค่ะเนาะ ทั้งปัญหาอันข้างนอกหรือปัญหาข้างในใจเฮาแม่นบ่ค่ะมีหมด ปัญหามีไว้ให้แก้เนาะค่ะเนาะ ที่จริงเพิ่นก็เว้าถูกเด้อค่ะผู้เฒ่าเพิ่นสอนเฮา อย่ามองปัญหาว่าเป็นปัญหาถ้าเรามองปัญหาว่าเป็น สามารถแก้ไขได้เนาะค่ะเนาะมันต้องมีทางแก้มันก็มันก็ลุล่วงไปด้วยดีแม่นบ่ค่ะ อันนี้ตื่น ตื่นขึ้นมาแล้วมัน มานั่งจิ้งเนาะค่ะเนาะมื้อเช้าก็อันนี้ก็ยังเช้าอยู่เด้อค่ะมานั่งจิ้งอยู่เลย จิ้งไปจิ้งมาก็ ต้มกาแฟกินเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะอีกหนึ่งถ้วยของมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ เออ Tutaphafanก็มีแต่คำว่าขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามานั่งดื่มกาแฟกับเอยค่ะจักเว้าแต่เฮอฟังนะคะเด้อ คำว่าอัน อันนั้นก็ฟังนำกันค่ะคำว่าว่านั้นก็เอาฟังคลายเครียดค่ะจักเราเว้าแต่เอยตุ๊กตานี่ก็ เป็นสไตล์ของเราอะค่ะเพราะว่ามันเป็นคลิปสบายๆเนาะค่ะเนาะพามาลางคนก็คลายเครียดเลยค่ะมากินกาแฟนี่กันนะลางคนก็ยิ่งเครียดต่อ <laughs> เพราะบ่ชอบดื่มแม่นบ่ค่ะบ่ชอบดื่มกาแฟเอ้ยเว้าเล่นเอ้ยเว้าเล่น แต่ว่ามันเป็นอันวิถีชีวิตนึงเนาะค่ะเนาะของแต่ละมุมมองของแต่ละคนของแต่ละบ้านเลยว่า ก็บ่ว่ากันค่ะ ทางเฮือนเอ้ยนี่เพิ่นชอบอันดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะ อันใส่แว่นตานี่หยอดตาเด้อค่ะเด้อหยอดตายังบ่อีก มันหยอดอีกสามอาทิตย์ ก็มันก็ถอดเขาเอ้ยก็ถอดอยู่แต่ว่าบางครั้งเอ้ยก็ใส่เนาะค่ะเนาะเพราะเอ้ยนั่ง สะท้อนย้อนแสงมาแล้วมัน อันบ่เสถียรเอ้ยก็ใส่ก็ บ่ว่ากันค่ะเพราะว่าก็สิเห็นเอ้ยใส่ไปยาวนานแล้วค่ะเพราะว่ามัน เฮาเฮาไปผ่าเลนตาเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องดูแลตัวเองว่างั้นเถอะค่ะแต่ว่าเห็นได้ชัดเจนโอ้ย ใสดิ้งไปเลยค่ะดีใจที่ได้ทำ อ่ะ กาแฟเมื่อถ้วยก็เว้าเม้ามอยตามสไตล์เอ้ยเนาะค่ะเนาะอัน เข้าใจกันแด่บ่เข้าใจกันแด่ก็บ่เป็นตือค่ะ ฟังกันม่วนๆนะคะเด้อถ้าบ่ฟังก็เห็นหน้ากันอย่างดีเนาะค่ะเนาะแต่ละมื้อแม่นบ่ค่ะ อ่ะเยี่ยมอีกแล้วเด้อค่ะ แฟนเอ้ยก็เพิ่งออกไปอัน ไปกับหมู่พันค่ะใช้เรื่องแฟนก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นไข้เด้อค่ะแฟนเอ้ยก็ได้เมื่อวานนี้เป็นไข้ ก็นอนพักผ่อนก็มื้อนี้ค่อยยังชั่วอยู่ก็เลยตัวน่ะไปนำไปเพิ่นบอกก็พ่อรับปากแล้ว ก็เลยไปหมู่มารับไปเมื่อกี้นี่ค่ะเพิ่นก็มาโบกมือ เอาเรือไปเอาเรืออันหมู่เฮอซอยไปเอาเรือมาค่ะ เรือ เรือก็อยู่ไกลขับไปอัน ขับเรือไปประมาณห้าชั่วโมงเลยค่ะไปกลับก็สิบชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ก็ขึ้นอยู่ว่าช่วงเรือน้ำขึ้นน้ำลง ก็ เอ้ยก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ไปเฮอพันไปแล้วพักก็เลยไปเมื่อกี้ใส่เสื้อหนา ถุงมือเพราะว่ามันเป็นอากาศข้างนอกมันเย็นเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้พันลมก็มีลมแต่ว่าลมเบาๆแด่ก็บ่แน่อาจสิเป็น ตอนบ่ายๆอาจสิอั่นทั้งลมทั้งฝนหิมะลงก็มีเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน แต่ก็คิดว่าพันสิฮอดเฮือนแล้วล่ะค่ะช่วงนั้น ก็เลยไปเมื่อกี้หมู่พันมาอั่นรับไป ก็ช่วยกันไปเนาะค่ะเนาะไปคืออั่นไปเอาเรือกลับมาท่าเรือ ไปผู้เดียวพัน บ่สะดวกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันต้องเข้านำอัน อันเตอสันเข้านำที่ว่าอัน ที่ดันน้ำขึ้นน้ำลงนะเอ้ยก็ลืมหมดแล้วค่ะเบิ่งแม่ค่ะความจำเอ้ยก็ได้ ก็เลยอันคิดบ่ออกซ้ำอ่ะคลิปหน้าจั่งมาตอบ <laughs> ก็ต้องมีสองคนไปเด้อค่ะเพราะมันเป็นเรือใหญ่อยู่ ก็เลยพันก็ชวนมาก็นัดกันแล้วค่ะไปเทื่อนึงแล้วเว้าเรื่องแฟนเอ้ยก่อนค่ะเนาะ ไปเทื่อนึงกับแฟนก็ไปเอาเรือลำนี้ล่ะค่ะ ไปพันไปฮอดแล้วอัน ศูนย์อันที่ว่าผ่านล่องเรือบ่เปิดพันปิดถ้าเปิดก็ไปเปิดตอนแลง ห้าหกโมงแลงแล้วเพื่อนขับไปอีกห้าหกชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยพากันท่อเรือกลับมาตอนนั้น แล้วก็เลยอัน ก็เลยมา เว้นไปอีก สามสี่ มื้อพอดีแฟนเอ้ยเพิ่นมาเป็นไข้ ก็มื้อมื้อนี้ก็ค่อยยังชั่วแล้วค่ะก็ถามว่าไปไหวค่อยยังชั่วแล้วบ่ได้ ครั่นเนื้อครั่นตัวก็หายแล้วเพิ่นว่าก็มีแต่ว่าไอน้ำมูกไหล ก็เลยพากันไปค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เขื่อนกั้นน้ำค่ะเบิ่งแม่ค่ะความจำ คิดอยู่เด้อค่ะที่ดันน้ำขึ้นน้ำลงเขื่อนกั้นน้ำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ผ่านเขื่อนไปสองเขื่อนเขื่อนใหญ่เด้อค่ะหมู่เพิ่นก็เลยหมู่ก็เลยต้องขออันความ เฮอแฟนเอ้ยไปช่วย เพราะว่าคนเดียวแล้วมันมันบ่เสถียรเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามัน เรือเพิ่นเรือใหญ่นำเข้าไปเพิ่น เพียนน่ะผูกเชือกผูกเตือว่างั้นมันต้องมีสองคนเพิ่นก็เลยพากันไปค่ะ เขื่อนกั้นน้ำค่ะคิดแต่ว่าหึง เบิ่งแม่ค่ะความคิดของคนนี้เนาะค่ะเนาะความจำอ่ะฝึกฝนเอาค่ะบ่ได้เป็นเตอเอ้ยก็ปลอดภัยทุกอย่าง <laughs> แต่ว่าจำจำชื่อบ่ได้ค่ะมีแต่ว่าที่กั้น เขื่อนกั้นน้ำเนาะค่ะที่มันดันน้ำขึ้นน้ำลง <laughs> นึกก็ยังดีนะค่ะนึกออกนี่ดีใจก็ถือว่ายังใช้ได้แม่นบ่ค่ะอ่ะเออตุ๊กตาก็เว้าเล่นๆนั้นม่วนๆหัวไปเนาะค่ะเนาะ อันเฮอเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่เด้อจ้ะเด้อสดชื่นสดใส ดูแลสุขภาพค่ะอันดับแรกก็ดูแลตัวเองรักตัวเองเยอะๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาพ้อกับเอยอันคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ